ยัด ถ้าเป็นผมจะยังไม่ยัด
อืม ไอ้เดี๋ยวคุยตัวไหนวะเนี่ย
ตัวสีขาวครับ
ไม่ไม่ตัว
อย่าไปกดผิดนะ
ไม่มันมีกระตุ้นเพิ่มพลังยุทธช่วยอธิบาย
ไม่ใช่ไม่ใช่อันนั้นไม่ใช่อันนั้นเสียเสียสามตำบล
อะไร มันมีอาช่วยอธิบายด้วยกับโปรดส่งข้าไปจากที่นี่อ๋ออันนี้ออกไปใช่ไหม
อ่าฮะ
อ่ะก็ต้องอาช่วยอธิบายด้วยใช่ไหม
ใช่แล้ว ขอเตือนเลยนะป้าแม่งแน่นมากแต่ละตัว
ข้ารู้แล้วเริ่มเถอะวงเล็บแนะนำเตรียมตัวก่อนเปิดศึก ข้าขอข้าเตรียมตัวก่อน เตรียมเพื่อนสนิทมาช่วยอ๋อเอาข้ารู้แล้วเริ่มเถอะใช่ไหม
ใช่
แวบ เมื่อจิตมา ไอยเดี๋ยวไอเสื้อขาวนี่ประมาณว่ามันเป็นพวกเทพอะไรพวกนี้ใช่ไหม
ใช่แต่มันสู้ไม่ไหวไม่ให้เรามาช่วย
แล้วอยู่นี้มันชวนปาร์ตี้ได้ไหมเนี่ย
ไม่ได้
อุ้ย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 
โอ้โหโคตรแน่นอ่ะอื้อหือ โอ้ยโดนตึงล่าง
เฮ้ยฟุก เองเห็น
ต้องจัดการตัวใหญ่
เองเห็นตัวละครถังป่าไหม
เห็นเห็นเห็น
เออดูทรงผมเด็ก ทรงผมมันไม่ใช่เลยนะ
<laughs> โอ้โห โอ้ย <laughs> จอมมารแกก็ไม่ไหวเห็นไหม
ความโมโหเหรอ โอ้โหหอย
<laughs> ต่อให้มีพินก็ไม่ไหวอ่ะ
เพราะว่าตัวเงามันตามใช่ไหม โอ้
ไม่ใช่แม่งแน่นเกิน
อ๋อ เฮ้ยอะไรอะ ฉากพอฉากพ่อ พอ ความมุทะลุอะไรอะฟุกตรงนั้นน่ะ
ไหนอะ
นั่นน่ะ โอ้เงาเงาโหด
<laughs> ลวงกันหมด
ไอ้ยพินได้ไหม เอาเว้ย
ได้ได้ได้
เฮ้ยเดี๋ยวฟุกเห็นเมื่อกี้มันวิ่งไปตีอะไรปะ
เป็นตีลูกแก้วครับนั่นชิบหายเล็งผม
เอาชิบแล้วชิบแล้ว
โอ้ยโอ้ย โอ้ย
ไอ้ลูกแก้วนี้ต้องตีหรือเปล่าเนี่ย
ตีครับตี
อ๋อตีใช่ไหม
ใช่
โอ้ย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 
โอ้ย ป้าหาที่พินเลย
ขึ้นไหม
เหมือนจะไม่ขึ้นนะ
ถ้าไม่ขึ้นก็เรียบร้อยเลยนะ
ป้าป้าลองชวนทีมลองชวนทีม
ชวนทีมในนี้เหรอ
ใช่ ลองดูลองดู
รับเชิญเข้าทีม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจอมมันจอมมัน
โอ้ย เราลองพิมพ์ดู
ถ่วงเวลาได้ถ่วงเวลาได้อยู่ใช่ไหม
แม่งระงับวิญญาณตัวเบาอ่ะ
ขึ้นมาพิน
ขึ้นนะขึ้นขึ้น
เยดรอดแล้ว
แต่ได้ไม่นานนักนะ แล้วก็หมอบเรียบร้อย
เอ้แต่อยากรู้อย่างหนึ่งตอนที่มิกมิกเขามาตีอ่ะมันตียังไงถึงผ่านนี่แหละ
มันต้องเอาลูกน้องก่อน
พอจิตมารมาทีดิโอ้โห จงอ่ะเนาะ
อืม ดูดิพี่จอมมารแกก็ไม่ไหวอ่ะ
ไม่คิดไปเองหรือว่า ร่างเงามันดูมันดูไม่เลือดลดอ่ะคิดไปเองหรือเปล่าเนี่ย
เลือดลดน้อยมาก เลือดลดน้อยมากพี่
อืม
โอ้ ก็ผมเคลียร์ร่างเงาก่อน
เดี๋ยวนะถ้าจะเอาร่างเงาที่ง่ายที่สุดในการล้มก็ต้องเอาที่ บางที่สุด
ตัวผมอ่ะ
อ่าใช่ ต้องกำจัดลูกน้องก่อนใช่ไหม
ใช่ต้องเคลียร์ลูกน้องก่อน
เรียบร้อยจอมมารไม่อยู่แล้ว
ไปแล้ว
โหจิตมานี่มันก็โหดเกิน
ใช่ป่ะ โอ
เออ้
ย พอพอ โอ้ย
อินซีแย่งชิง
อ้อ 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 ไม่ไหวอ่ะ แม่งแน่นเกิน
โอ้ย เอ้ยเดี๋ยวร่างเงาร่างเงามันทำตามที่เราทำใช่ไหม
ไม่ครับมันมันจะมันจะเลือก skill เจ็ดสองหรือ skill ที่แบบไม่ค่อยจำเป็น
อ๋อ
อย่างเช่นถ้าเป็นตัวผมมันจะเลือกฝ่ามือ
เฮ้ยเดี๋ยวนะ ถ้าเกิดเราใส่ปานเกิดอย่างเงี้ย
ไม่เกี่ยวครับไม่ได้ช่วยเลยเลย
อ๋อไม่ช่วย นี่ไงตัวฟุกอะเร็ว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 เลยเนี่ยตัวฟุกเนี่ย เนี่ยตัวฟุกใกล้ตายแล้วเนี่ยเนี่ยเนี่ย เออ
จอมมารผมว่าแน่นแล้วนะ ยังเอาไม่อยู่เลย
แล้วเอฟเอลอยู่ไหนอ๋ออยู่เล่น เฮ้ยหลบดีวะ โห คิดไปเองหรือว่ามันใช้วิ่งพันลี้อะ
ไม่รู้เหมือนกัน
โอ้ยโดนตึงล่าง วิ่ง ฟุกเร็ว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 
โอ้ย
มามานาไม่มี
โอ้ย โอ้ย โอ้ยนอนแล้ว
โอ้ย
โอ้ย
เอ้ยมันรีแล้ว
ทุกตัวเลยเหรอ
สองตัว เหลือแต่จอมมาร
อะไรยัดได้ยัดหมดอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวฟุกฟุกถอยมาก่อนถอยมาก่อนถอยมาไกลๆตรงนี้ก่อนตรงที่ป่ายืนเนี่ย อ้าว
เอาละ เอาละ
โอ้ทำไมมันมาหมดเลยวะ
ตัวเอ็ม โอ้ย ไม่ได้บัฟด้วยไงพี่ แต่ดีที่ว่า monster พวกเนี้ยแม่งไม่มี ulti เราไง
อ๋อไม่มีอันติใช่ไหม
อืม
เอาชิบหายแล้วไง
อ้าว
เฮ้ย
รอเลยป้าเชื่อผมเอา buff แทน
รอ รอ
เวลาแพ้อะมันจะติด buff ด้วย เนี่ยผมดึงตัว เอฟ เอ็ม มาเก็บก่อนเลย รู้สึกเหมือนสู้กับไรศัตรูไงไม่รู้ว่ะ
อย่าว่าเหล่งไรศัตรูเลย ป่ารู้สึกป่าสู้กับปรมาจารย์มากกว่า โอ้โหมันมันกดอย่างหนัว
โคตรแน่นเลยบอกเลย โอ้ย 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 อยู่เอาบ้าป้าเชื่อผม
ฟุกเองเห็นตัวป่าแล้วใช่ไหมที่บัฟจิตบัฟเข้ามาเนี่ย
อ่ะฮะ
เดี๋ยวนะฟุกลองถอยไกลๆที่ถอยไกลๆเออเออมันไม่เห็นเลย
อย่าคิดชั่วร้ายเพราะเพื่อจิตใจชั่วร้าย หมันไส้นั่งแม่ง เนี่ยมันติดบัฟด้วย
เอา ฟุกมีอะไรจะฝากบอกถึงแฟนๆเก้าหยินถึงจิตมารมั่ง
ไม่ไหวฮะ ร่วงฮะ
หนักเนอะ
โอ้โหโคตรหนักเลยครับ
เออไปละบาย